สวัสดีค่ะเพื่อนเมนูชวนเข้าครัววันนี้นะคะ เป็นเมนูไข่แดงเค็มค่ะ ซึ่งไข่แดงเค็มแบบนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาในการทำเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า นำไข่ไปล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ การกระเทาะเปลือกไข่นะคะ ให้กระเทาะบริเวณนี้ค่ะ กระเทาะความสูงนะคะ ประมาณ สองส่วนห้า ของความสูงของลูกไข่ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ พอได้ไข่ออกมาเรียบร้อยค่ะ เราทำความสะอาดนะคะ เปลือกไข่ด้านในเพื่อทำความสะอาดเมือกออกให้หมดค่ะ หลังจากนั้นก็คว่ำเปลือกไข่ไว้ให้แห้งนะคะ มาถึงขั้นตอนน้ำสำหรับแช่ไข่แดงค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะคะ น้ำยังคงเป็นสีขุ่นๆ เพราะว่าเกลือยังไม่ละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะใสนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มใสแล้วค่ะ นี่นะคะ ทำการแยกเฉพาะไข่แดงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำที่เราละลายเกลือไว้ค่ะ พักไข่ของเรานะคะไว้ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไปเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เราได้ไข่แดงออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นำเจ้าไข่แดงของเรานะคะเข้าเตาอบค่ะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่างนะคะ ใช้เวลาอบ สิบ นาทีค่ะ ผลที่ปรากฏออกมานะคะ เราจะได้ไข่แดงเค็มหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไข่แดงเค็มที่ได้ออกมานี้นะคะ จะรสชาติเค็มพอดี ใช้ยำได้ทำขนมต่างๆได้ค่ะ ไข่ที่ใช้ทำนะคะ ได้ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดค่ะ สำหรับท่านไหนที่เคยทำไข่เค็มแบบเร่งด่วนแบบอื่น แล้วความเค็มมีมากเกินไปนะคะ ทดลองทำแบบนี้เลยค่ะ รับประกันรสชาติค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย